สวัสดีค่ะ ชาว FPSThailand ทุกท่าน วันนี้เจนนี่มีคีย์บอร์ดใหม่จากทาง TT Esport นะคะ เป็นคีย์บอร์ดหน้าเก่าแต่เป็นแบบใหม่ค่ะ นี่ นั่นคือเจ้า MEKA G1 Prime Team Edition นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาแพ็กเกจข้างหน้าของเจ้าตัวนี้นะคะ เรามาดูข้างหน้าก่อนเลย ข้างหน้านะคะจะมีเขียนว่า 50 million keystroke ก็คือเป็นอายุการใช้งานคร่าวๆค่ะว่ากดได้ถึง 50 ล้านครั้งค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น Custom Pick Keycap จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นลายของทีม Prime ค่ะ เป็นโลโก้เขา แล้วก็ Cherry Brown Switch นะคะ เจ้าคีย์บอร์ด MEKA G1 ตัวนี้เป็น Cherry Brown Switch ค่ะ เราไปดูด้านหลังกันก่อนค่ะ นี่นะคะ ข้างหลังก็จะมีค่า polling rate อยู่ที่ 1000 Hz ค่ะ มี USB port ค่ะ แล้วก็ audio jack แล้วก็เป็นที่วางข้อมือค่ะสำหรับคนที่ถนัดก็ใช้ คนที่ไม่ถนัดก็ออกได้ แล้วสุดท้ายก็เป็นอ๋อ เจ Multimedia Key ค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูหน้าตาของเจ้าตัวนี้กันเลย นี่ค่ะ หนักพอสมควรเลยค่ะ หน้าตาก็จะมาเป็นโทนสีแดงนะคะ Keycap ก็จะมีสีชมพูแดงชมพูแทรกอยู่ค่ะ Keycap อันนี้นะคะจะเป็น keycap ที่เขาให้มาเลย เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสี original ของเขาเลย มาดูทางด้านบนนะคะ ด้านบนนี่นะคะ จะเป็นปุ่มที่มีโลโก้ของทีม Prime ค่ะ เป็น Limited Edition ข้างบนก็จะเป็นปุ่มมัลติมีเดียต่างๆ ค่ะ เพิ่มเสียง Play Pause Stop อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างหลังจะมี USB hub อยู่ 2 ช่องนะคะ แล้วก็เป็นที่เสียบ Audio Jack ไมโครโฟนกับหูฟังค่ะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเป็นที่ปรับระดับคีย์บอร์ดได้ค่ะ สายก็จะเป็นเหมือนกับเจ้า MEKA G1 ก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นสายแบบเดียวกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคีย์บอร์ดกันค่ะ นี่ค่ะ เสียงก็จะเป็นตาม brown switch ค่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นที่วางข้อมือค่ะ เราสามารถที่จะใส่หรือจะถอดก็ได้ง่ายๆ แค่ดึงลงมาจะมีที่ต่ออยู่ตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ แพ็กเกจในกล่องก็จะไม่มีอะไรนะคะ มีแค่ driver นี้ค่ะ โอ้เกือบลืม จะมี นี่ค่ะ สายเป็น Gold Plate ค่ะ USB แล้วก็เป็นสายแจ็คหูฟังกับ นี่ค่ะ แล้วเขาจะมีให้ที่แปลงหัว PS2 มาด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากใช้เป็น PS2 เพื่อการรับส่งข้อมูลที่เร็วกว่าก็สามารถใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของการ test Ghosting Keyboard ค่ะ เดี๋ยวเรามา test กันในส่วนของการเชื่อมต่อแบบ PS2 ก่อนนะคะ นี่ค่ะ กด ผสมนะคะ ผสมกับ Arrow Key การเชื่อมต่อแบบ PS2 จะรองรับ Anti Ghosting นะคะ กดได้ไม่มีปัญหาค่ะ กดรวมกันได้หมด เดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมต่อแบบ USB ค่ะ นี่นะคะเป็นการ test การเชื่อมต่อแบบ USB ค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อแบบ USB จะกดได้ที่ 6 ปุ่มค่ะ ไม่เกินนี้ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า MEKA G1 Prime Team Edition ค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนไปจาก MEKA G1 ตัวเดิมก็คือสีสันที่เขาทำมาให้เข้ากับทีม Prime นั่นเองค่ะ ซึ่งทีม Prime เนี่ยเป็นการรวมตัวเหล่า Player StarCraft 2 ของเกาหลีเข้าด้วยกันค่ะ ทั้งทีมก็จะเป็นพวก top player กันหมดเลย และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือเจ้าตัวเนี่ยเขาใช้ Brown Switch ซึ่งจะให้ความรู้สึกที่ มีการกดแบบ 2 จังหวะค่ะ แต่ว่าเสียงจะไม่ดังเท่า Blue Switch นะคะ ก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่น่าสนใจและสวยงามตัวหนึ่งเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากซื้อเจ้า MEKA G1 Team Prime Keyboard นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านจัดจำหน่าย gaming gear ทั่วไปค่ะ โอเค วันนี้เจนนี่ขอลาไปก่อนค่ะ
ทั้งหมดเพียงเรื่องสมมติที่ฉันอยากให้เป็นเรื่องจริงฝันเล็กๆของคนที่คิดเพ้อเจอไปไกลแต่อยู่ในความฝัน